อุ้ยเชี่ยละฟันนั่นไง
แม่งก็มีคนล่วงหมอ
เฮ้ย
ยิงมันยิงมัน วิ่งผ่านไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยล่ะล่ะเพื่อนมันยิงจากข้างบน ขอดูก่อนมันคืออะไร
หมอบมันยิงมาแล้ว เอ็ม จี
มันคือรถถังเข้ามา
เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่ง ยิงมาแล้ว เออ อะไร
ยิงยิงโดนมัน
สวย เอาแหละด็อกสวัสดีครับด็อก
โอเค สวัสดีครับผมด็อก
แล้วก็สกิบิดอตยติมาขึ้นรถเลยทุกคน
สกิปดอมเยติสกิปดอมดอมดอมเจ็ดเจ็ดโอ้ไอ้เหี้ยถอยทับกูไอ้สัตว์
แล้ว สกิบิดอตยติอ่ะมึงชื่ออะไรวะ เอ้าเอ้าด็อก
ไอ้ควยเอ้ยกูยังงงกูยังงงไอ้เหี้ยจะขึ้นยังไง
น้อง น้องเดิน
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันคุมปืนกลได้นี่หว่าไหนวะ F อะไรวะ
คุณก้นเหรอมีด้วยเหรอ
ไม่มีปืนกลคุมนะอ๋อมีอยู่
มีอยู่ข้างหน้าแต่ว่าไม่รู้มันทำอะไรได้
หรือมีวะไม่มี
เนี่ยข้างบนอ๋อข้างมอปืนกลในเทียนนี้อ่ะ
หรือเปล่า <laughs> มันก็มาโดนขึ้นมา
เฮ้ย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 สัตว์รถไม่ใช่เรือยัดแม่
กูสกิบิดอปแล้วมันน้ำไอ้ควายไอ้
โอ้โห
รถไม่ใช่เรือดำน้ำโอ้ยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ามันช่วย
โง่ชิบหายเลยเหี้ย โอ้ยควายเอ้ย
มันช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยปืนมาแล้วปืนมาแล้วไอ้เหี้ยกูเกย์ panic ไอ้เหี้ยเกย์ panic
เอาอะไรเราต้องไปที่แนวหน้าเราอยู่ที่เออตรงไหนวะเนี่ย
มาเร็วแล้วนะ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรวะเนี่ย
อันกูว่าเราไปนั่งใกล้ๆคนขับดีกว่าเหี้ยเวลาโดนยิงมันจะได้ไม่โดนเข้ามาโดยพวกเราอะ
เออถ้ามันยิงเข้ามาเดินมานะครับ
หัวโดเดเหลือเกิน
มันน่าจะโดนผมแล้วมันยิงข้างหน้าเอาเอา
เอาเรียบร้อยเหี้ย
สภาพคนละหนึ่งเท้าเราอะเออคุณด็อกคุณ โอ้โอ้ยกางเกงเปียกหมดเลย
เอา เอา คนเดินรถติด
โว้ ย โอ้โอ้
ไอ้เหี้ย ว้าว
คุณด็อก
โอ้โอ้เจ็ดกูอยู่นี่กูอยู่นี่โอ้ควยเอ้ย
โอเค แม่งยังไม่ถึงแนวหน้าจะตายกันแล้วอ่ะพวกนี้นี่
หน้าคนละ
ที่ถูกไหมเนี่ยรับเข้าหน่วยมาเนี่ยปะโท เอาอะไรแล้วไปที่แนวหน้า ทางไหนวะ ดูแบบแบบ
เอ้
เออ
ย
ผมผมผมใส่มะม่วงอ่ะใส่มะม่วงก่อน
ได้เลยกำลังหิวพอดี
โว้ยสัตว์ฝรั่งไม่มีมะม่วงเย็นแม่
แบบขึ้นมา
โอ้ยเชี่ยเชี่ยมีคนยิงมีคนยิงทุกคนมอบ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 
ได้เลยหมอบลงไอ้คนสกิปดอปเย็นๆมันมันยิงไอ้เหี้ยอ๋อมันยิงโก
มานี่มานี่มานี่ โอ้ยเชี่ย ไอ้ฟานมาไอ้ฟานมานี่ไอ้ฟานมานี่
มันคือสายลับเยอรมันมันยิงโก
เอาเหรอ โอ้ยไอ้ควยกูนึกว่าอะไรสัตว์แม่งเสียระเบิดควันฟรีเลยเหี้ย
ไปไปไปลุยน้ำไปดีกว่าตามแม่งไป
เอ้ย
โอเคเคลียร์ตามรถถังตามรถถังตามรถถังเหมือนในหนังในหนัง
โอเคเดี๋ยวให้รถตาม ตามรถถัง
เราถังไปก่อนเราถังไปก่อน
จูลี่เหี้ยไปไปไปตามรถถังตามรถถัง เป้เป้โอ้ยชิต
Good morning, good sir, morning, sir.
ที่มันยิงไอ้เหี้ย
go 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 ตามรถถัง
มันยิงเข้าบ้าน ระวังซ้ายมือระวังซ้ายมือปีกปีกซ้ายโล่งมาก
ได้เลยรับทราบแล้ว
เฮ้ยข้างหน้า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 
ในบ้านนี้น่าจะไม่มี มีคนมีส่วนยิงมามีส่วนยิงมา
ม็อบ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  อุ้ยเชี่ยละฟันนั่นไง
แม่งก็มีคนล่วงหมอ เขาเป็นไงบ้างขอดูหมอเขาก่อน
แป๊บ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 ไอ้เหี้ย
ไม่นี่กันไม่ไม่ไม่
เขายังโวยวายได้อยู่เขาโดนยิงที่หัวไหล่
โอ้ยเชี่ยไปไปไปหาที่กำบังก่อนแล้วกู
เอ้ยอยู่
รับทราบแล้วเขากำลังเดี๋ยวขอส่องกล้องส่องร่างกายก่อน
ฮิวให้โอ เค
เทียมมีเดี๋ยวนะตั้ง เอ็มจี
เอาไอ้เหี้ย
ได้ปะ
M เอ็ม
มีอะไร
จี เอ็ม จี
นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยอย่าบังมุม
หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่อยู่บ้าน
ไอ้ก็โดนยิงก็ พอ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 โอ้ผมซุ่มมา ไหนบ้านไหน
ระวังยิงโดนเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนเต็มเลยอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเราจะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ หลบซ้ายหลบออกซ้ายหลบออกซ้ายทุกคนหลบ
เอ้า
ลบอยู่ลบอยู่
ออกซ้าย
บังตาไปคุณด็อก
โอเคตามมาตามมา โอ้ยเฮียนี่ยิงยิงไม่
รถบรรทุกมีเพียบเลย เอาอ้อมมันแล้วถังจัดการ
เลย โอ้ยเชี่ย แม่ง มึงเห็นไหมนะว่ามึงยิงอะไรน่ะ
ไม่ใช่มึงยิงเพื่อนตายอ่ะนะ
เว้ยเอ้ยโอ้ยเชี่ยรถถังโดนรถถังโดน
ไม่ใช่
เราต้องการหน่วยช่าง
โหยิงเพื่อนหน่อย
แป๊บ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  ฟันอยู่ไหน
อยู่ข้างเทียน
เฮียสงครามจริงแม่งเคร่งเครียดขนาดนี้เอง
ส่วนหมด อันนี้มันเซอร์ อาจจะมี sniper
โอ้ เพื่อนเพื่อนมันยิงโอ้โหวิ่งแต่กระสุนเฮ้ย
ยิงมันยิงมัน วิ่งผ่านไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยล่ะล่ะเพื่อน
มามาเดี๋ยวกูฮิวให้เดี๋ยวกูฮิว
ทุกคนทุกคนพี่พี่พี่สร้างที่จะเปล่าที่จะเปล่าที่จะเปล่า
อะไร ได้เลย
โอเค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 
เอาตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเทียนลงมาก่อนลงมาก่อน เฮ้ยไปเลยเราเราบุกบุกตามเพื่อนเลยโอ้ยเชี่ยไม่
เฮ้ยเชี่ยมันยิงมายิงมา ออกออก
เชี่ยมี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 ตัวเห็นมีตัวเห็น ควันไหมควันไหม
เออควันไปข้างหน้าก่อนก็ได้แล้วค่อยบุกเข้าไป แน่ใจใช่ไหมนะจุดหนึ่งควันโอเค
โอเค ควันควัน ขอไม่มีระเบิด
โอ้ เพื่อนตาย
โอเคควันมาแล้วควันมาแล้ว
go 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 go
ไปไปไปควันมาแล้ว
เออ โอ้ยเป็นไรอะโรเบิร์ต
ควันควันควัน
ควันควันมึงใส่สมุนไพรด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ย คนละควันนี่เหี้ย
โอ้ ดีนี่ว่ะ โอเคมุมนี้ดีเลย
ฟานเราจะบุกไปข้างหน้าไหมหรือว่าเราจะ standby
โรเบิร์ตเอาอะไรมาวะเนี่ย เออ
ใช่อ่ะมุมนี้ดีเลยมุมนี้ดีเลยโอ้ยเหี้ยเอ
ยูคิวไปคอมมาที่ไหน
้ย โอ้ยไอ้ Skibidi Toilet
ไอ้ ไอ้มีคนปืนลั่นนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย Skibidi Toilet Skibidi บอมบอมเย็ดเย็ดเอ้ย
เอ้ย นมไปไหนอ่ะ
อ๋อผมจะกลับบ้านครับ จะกลับบ้านนี่
อ๋อ ทางนี้แหละขึ้นมาเลยรถคันนี้พากลับบ้านเลยแหละ
ครับผม
แล้วแต่พ่อคุณอยู่ไหนอ่ะตายหรือยัง
พ่ออยู่สการกาดครับจะไปเยี่ยม
แล้วแม่ล่ะ
แม่อยู่กรุงเทพ
เออผมพาคุณเกว่าผมจะพาคุณกลับบ้านไปได้สิเราขับรถไปที่แนวหน้าเรียบร้อยแล้วเราจะไปสละรถจนกว่าผมจะบอกให้คุณสละรถเข้าใจไหม
โอเคได้เลยแต่กระสุนมันเฉี่ยวกูไปเมื่อกี้
ไม่มีอะไรหรอกนะ
คิดมากคิดมาก
ไอ้จริงนะเนี่ยมันจะปกปักปกปักอะ
ไม่มีอะไรหรอกผมคือ หัวหน้าทีมของคุณผมคือ squad leader คุณต้องฟังผม
เอ้ยโอเค
ผมไม่พาคุณกลับบ้านหรอกนะไอ้ไม่ใช่ผมไม่พาคุณไปตายหรอกนะ
มีหัวหน้าควายๆแบบนี้กูไม่มีดีกว่าเฮีย
เอาอย่างน้อยก็ไม่ตายไหมเนี่ยขับมาตั้งนานไม่ตายเลย
โอ้ได้ห้านาทียัง
นี่มันเอ้ยมันอยู่บนบ้าน มันแสงสวยจากบนบ้านด้วย
ไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ้ย
ขับไปเรื่อยๆ
โอ้ ไม่น่าขึ้นรถตามแม่งมาเลยอ้าวจ่ามึงจะไม่ตายเหรอไอ้เหี้ยจ่าเป็นหมอโอ้ย
มึงถึงห้า
โทษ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 
ใครยิงกูโอ้โหไอ้จ่าไอ้เหี้ยเต็มหลังเลยอะไรของมึงเนี่ย
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้ เฮ้ยศัตรูศัตรูศัตรู
อุ้ยอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย นี่เหี้ยอะไรเนี่ย นี่กูมีดับ
โทษทีโทษ ไม่มีอะไรปืนลั่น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 
นี่กูมี
ยากูหมดแล้วตอนนี้ยากูหมดแล้ว
อืม
เฮ้ยมีปืนใหญ่ว่ะ
เจอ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 
ที่ไหน
อยู่บ้านข้างบนประมาณสองแปดศูนย์สองแปดศูนย์อยู่ข้างบนบ้านอยู่ข้างบนบ้านสองแปดศูนย์
บนบ้านนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่เฮ้ยเสียงกระสุนเสียงหมวกเป้งนั่นตรงนี้เลยอ่ะมันเป้งอ่ะจากนู่นมานี่อ่ะ
เห็นแล้วแล้วอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โคตรแม่นเลย
มีคนหนึ่งในบ้านหน้าต่างทางขวา
โอ้
แม่งเอ้ยมึงอยู่คิวแบทีมแม่ไอ้เหี้ยไอ้จ่ายิงกู
โอ้
สองเจ็ดเก้ารับทราบแล้ว
มันวิ่งอยู่บนเนิน
มันลงไปหลังหลังรถไฟแล้ว
ตัวคนวิ่ง
เดี๋ยวแล้ว
โดนแต่มันไม่ตายยิงซ้ำ
มันหมอบมันหมอบใช่ไหมน่ะ
ยิง มันมอง มันยังไม่ตาย
โอ๊ยเราโดนเรายิงจากยิงจากไหนวะ
ตายแล้ว
สวย
มันยิงจากข้างบนเราดูกันมันคืออะไร
หมอบมันยิงมาแล้ว เอ็ม จี
มันคือรถถังเข้ามา
เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่ง หัวหน้าเราต้องเปลี่ยนเท่ รีโหลด เอ็มจียิงกด
อ่ะ หัวพี่หน้าโดนยิงอย่างเลยเฮ้ย
อะไร
ก็เป็น
วิ่งวิ่งเปลี่ยนฝั่ง ล้มกลุ่ม ฝั่งนี้แล้ว
มูฟมูฟผมไปหบไประเบิดควันแล้วมูฟมูฟมูฟ มูฟไปจากตรงนี้
รับทราบแล้วรับทราบแล้ว
ไม่
เราตามท่านอยู่
ก้มตามมานี่
หมอ
ไปแล้ว
รอดอยู่หมอไว้
นี่บนฐานมันมีมา เฮ้ย ช่วยผมด้วย
เออ
ช่วยผมด้วย
หมอบ
ช่วยผมที่เอาผม
กูต้องหมอบไว้มันมาสามคนนี้มันเดินอยู่ข้างๆกูนี่ฮะกูหมอบเนียนอยู่
เออ
<laughs> ว่าโดนกูยิงตายสองคน
เฮ้ย ไม่เอาเรื่องจัด
ไอ้รถถังรถถัง Panzer Panzer หยุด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  ไปได้ละมุมได้ละมุมได้ละทำมึงทำมึง
เออ
เข้าอยู่ เห็นไฟขึ้น ไม่งั้นกูต้องหันปืนว่ะเออ
ผมซิงหลบอยู่ซิงหลบอยู่ ข้างหน้ามีเนินข้างหน้ามีเนินหลบได้ไปไปหันตรงเลย
กำลังหันกำลังหันช้าชีพหายเลย ยิงมาแล้ว อะไร
ยิงยิงโดนมัน
สวย พวกกูโดนพระเอกไอ้เหี้ยมีคนหมอบมีคนหมอบเห็นอยู่
เป็นคนวิ่งด้วยเป็นคนวิ่งด้วยแหม
ไม่เงยวิ่งสุดชีวิตเลยมึง เหี้ยมันหลบหมอบอยู่ตรงหลังนี้ มันรู้แล้วว่ะกูยิงมัน มุมนี้มันดีว่ะ แต่อีกสักพักระเบิดลงหัวแล้วกูว่า
อืม เฮ้ยพี่ รถคันนี้มีปืนด้วยพี่ผมยิงปืนได้เนี่ย
โอเค ข้างหน้าอยู่เพียบเลยตรงลวดหนามตรงรถถังที่พังอ่ะ
ดับเบิล
โอ้ชิต มี anti-tank ยิงมาจากไหนไม่รู้ ถอยไหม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 
ป้อมกลางจะพัง
เออป้อมเราโดนอ่ะ
ตายตายตายปืนยิงแค่คนนึง
มันอยู่ไหนอ่ะ
สายสายสายมันอยู่สายผมยิงตายแล้ว
มันล้ำเขตปะเนี่ย
เฮ้ยมันบอกมันมันบอก หรือศพวะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
เป็นเศษไปได้เฮียเป็นเศษเลย ถอยถอยถอย
พังเฮ้ยข้างเต็มเลย
เอาเรื่องกระหันปืน
เต็มเลย
เดี๋ยวละ
เออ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 
ล่วง มีลงแฟร์ตรงนี้อ่ะ
เหมือน White Tiger เลยพี่เอามาจากม่านหมอก เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังยิงอยู่
เออโดนโดนโดนเรียบร้อยเอ๊ะ
ล่วงละล่วงละ มันต้องมีคนแค้นเอานั่นไง เฮียก็จะบอกเลยมันอยู่มันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้ข้างหลังวะผมกำลังรีบขับไปอยู่
มีคนอยู่ข้างซ้ายด้วยเมื่อกี้
ผมกำลังรีบขับไป
บอกแล้วมันต้องมีพวกแค้นนี่
ไอ้พวกนี้ไม่ต้องมาเพื่อเราโดยเฉพาะแน่ๆเลยอ่ะ
ยิงมาแล้ว อ๋อ shit กลับลำมะ เราต้องซ่อมก่อนไหมเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เขาอู่ไอ้เหี้ย
อ๋อ เข้าอู่เข้าอู่ โอ้โหพี่แล้วเราควันขึ้นทำไงดีวะ ซ่อมซ่อม ซ่อม
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน ล่วงละล่วงละ
ไหนไหน
ยิงตายแล้ว
รู้อยู่
ฝากดูข้างหลังด้วยข้างหลังน่าจะตามมา
เออเจอคนอยู่ไหนมันบอกฝั่งนู้นอ่ะยิงอยู่อืม
มีมี Panzer คันเล็กมี
ใคร
Panzer คันเล็ก
แล้วเราจะซ่อมยังไงเฮ้ยมีคนมามีคนมาเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาทำอะไร
มีคนมาเต็มเต็มเลยหัวหน้า
เจอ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 
มันตายละเอ้ยกูยิงตายคนหนึ่งข้างหน้า
ไม่ มันมาสองคนโอเค อ่า goodbye กันเนอร์เออ
ไม่นะ อุ้ยเฮียนี่ไงอยู่นี่ไงโอ้เฮียมีอะมีคนมาละ
บีบแต่ใส่เป็นแป้นเลยอย่าอย่ายิง ไอสัตว์ฟังคำสั่ง commander บ้างดิ
บีบแต่บีบแต่ หือหือ
ไม่ห้าวเอ้ยนั่นรถส่งเสบียงไงอะ
เฮ้ย มึงมึงระวังระเบิดข้างหน้ามึงด้วยที่มึงวางไว้อะ
อะไรก้อนๆนั่นน่ะ
เบิดอะไรวะเบิดอะไรวะ
นั่นน่ะ
กับระเบิดเป็นก้อนเลย
เห็นไหมน่ะเออ
แบบก่อนไม่รู้โดนด้วยนะถ้าเป็นกับระเบิดของอเมริกาเนี่ย ไม่รู้ว่าเหยียบโดนตายหรือเปล่านะ
ทำไมเป็นคนยิง หรือเมื่อกี้ระเบิดเลยอ่ะ
เช็ด
เออดิ
กับระเบิดปะวะ
เตรียมปืนไว้เตรียมปืนไว้อาจจะอาจจะเป็นกับระเบิด
เออ
มีมีคนยิงมา
เจอละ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 
เฮ้ยด้านหน้ารถถังด้านหน้ามีรถถัง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า Panzer Panzer
เพนเซอร์
ให้อันที่
ตึด
ยิง ยิงบังโกไอ้โหย ไม่เห็นจะพันธพีเดือดตรงไหนเลยอ่ะ
เออเออ
เออ ทหารพวกนี้ผมมาใหม่นะผมทำ
ไอ้ยา